Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ
โอ้ ยังเปิดยังหล่อไม่เสร็จ ยังเททองไม่เสร็จ ขอพลังบารมีแด่พวกเราทุกท่านทุกคน พร้อมด้วยพระสงฆ์ กราบนิมนต์เจริญบทชินบัญชร เป็นบทสุดยอดของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์โต
Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ, catusaccāsabhaṃ rasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā, sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane, saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe, koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulo, Rāhulo Kassapo ca Mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesato piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro.
จะไหว้พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ เมื่อข้าจะดับจิตลง อย่าให้ไหลลง ขอให้จิตจำนงตรงทางพระนิพพาน แก้ว ขอให้แคล้วหมู่มาร ขอให้ทันพระศรีอารย์ ข้าจะไปนมัสการพระเกศแก้ว พระจุฬามณีเจดีย์สถาน ไปนมัสการพระเกศแก้ว พระจุฬามณีเจดีย์สถาน เป็นที่ไหว้ที่สักการะ กุศลสัมปันโน ติ สาธุดังๆ พร้อมกัน สาธุ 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 อนุโมทามิ สายสิญจน์เด็ดผูกข้อมือเป็นพลังอันศักดิ์สิทธิ์ในตัวเรา เอาสายสิญจน์ข้อมือนะ ใส่พลังแห่งกระแสจิตในตัวเรามีพลังมากเลย โอ้ย ดีอกดีใจ ดีดีสาธุเรา